ผู้ผู้หลานนั่นสิเป็นนักร้องให้เป็นหมอลำยายน่ะให้เป็นผู้เฮ็ดกับข้าวเป็นแม่ครัว
จังแม่นมวนเนาะสู หูบ่ว่าคอยสิตาย
ไม่หยังเนาะบัดนี้
มามวนเอาหายยามคอยออกหน้าเวที หูบ่พวกเจ้า ผู้สาวของคอยเขาหนี ย้อนว่ามาเฮ็ดจังสีเขาเลยกล่าวคำอำลา มาเสียงผู้ใดคือมวนแต่ว่า
เอ๊ะคือเสียงคุณคุณหูเนาะ
จังว่าฟัง
มาเสียงผู้ใดมันคือเสียงปล่อยไฟแต่ว่า
<laughs> เสียงคุณคุณหู
เดินเร็วๆเด็กๆทั้งสอง ได้แม่ก็ได้แม่ตาบอดได้พ่อก็ได้พ่อตาบอด จากผู้ใดดอกสิมาเลี้ยงซอย
เด้อเด้อเด้อ
ยังเร็วๆโอ๊ย
ไม่เอา
ยังล่ะ
อีแม่ งูงูงู
เฮ้ย นี่สมภาพมันลุยลายขากูละแม่
งูขนาดตาบอดอ่ะ
ลุยรอดวะดิแม่
ลุยลายจังไหนงูตายตัวนั้นเนี่ย
ฮะ
งูตาย
บุยบุยสภาพมันเหม็นเหรอแม่
โอ้
สิเหม็นจังได้มันตายโดดแล้วมันมีแตะกระดูก
โอ้ว่ามันแห้งกรอบเลย
มันมีแต่กระดูก
อ่ะ
สภาพกูเหยียบมันดังขอบขอบ
เออ
เฮ้ยแม่ ดุมันมันดุงูเห่าติ ก็เจ้าว่าผู้ใดเหยียบดุงูเห่าว่าโดนก็สิตายได้ล่ะ
เอาแม่นได้ล่ะ
ห่วย ไม่ยังเหรอ
อ๋อ
สภาพกูปวดละแม่
ห่วย
ปวดหลายบ่แม่ โอ้ยแม่ บ่แม่นดูงูดอกเคยเบิ่งว่าถือเคยเบิ่งบ่คะ บ่แม่นดูงูดอก
ยังหัน
ก้านบักฮุงแหง
สภาพกูบ่ปวดละ
มึงนึงคือว่าปวดอยู่อยู่เนี่ย
มันเศร้าแล้ว
ข่อยสร้างสร้างต่อนี่ ต่อแหลเนี่ย เจ้าต่อแหลเด้ผู้ใด
ใช่ล่ะ
ย่างเร็วๆย่างน้ำก้นกันหิมะหิมะ
ต่อกันปั่นแมงเมา
มาแล้วเร็วนี่นี่ก็ได้
โอ้ยย่างเนี่ยข่อยเสียเอ็นเยอะนะ เอามาเอามา
ซ่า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 เด้อเด้อดาดา
ให้มันหลด
มันแนวนึงน่ะนะกูหันใจน้ำกับว่าท่าน
เออย่างน้ำก้นกันต่อกันปั่นแมงเมา
อันนี้ว่าแม่นแมงเมา
ไม่หยังสั่น
เป็ดน้อยน่ารัก
<laughs> เป็ดน้อยน่ารักอุ้ย เออ ไม่หยังแม่
ไม่หยังเนี่ย
เฮ้อเพิ่นแจกเงิน
โอ้
ฮะ
ข่อยคิดว่าข่อยคิดว่าข่อยต้องได้คักๆกันหลายใบ
แล้วล่ะ
เออ
บานเนี่ย
เพิ่นให้แต่ผู้ตาด
เออี อีแหลมป๋าแล้ว
ตาดีแล้วนี่ก็ได้
เออ เออ
ต้องสิให้ข่อยบ่
<laughs>
เออ
เออ
น่ะข่อยก็คิดว่าเจ้าสิให้ข่อยอยู่เด้ข่อยคิดว่าน่ะ
<laughs> เออเออ
เออ ค่ะวงเวียนชีวิตค่ะ
เออเออ
เออ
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 ป้าโตเราคือ
อ่าคุณแม่
เราเราถูกเราถือออมสินมามือเนี่ย
ได้ง่ายบ่น้อเนาะ
เออ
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 โอ้
หอดกูบ่น้อเงินนี่
มาได้ยากแท้เนาะเงินเศร้านี่เนาะ
เออ
โอม
มาจากสารคาม
นี่เออคนสารคามคือกันคือสิได้อีดอกคือ ฮะ
เออมาตัดสารคามคือกัน
เออ
เศร้าบอดแล้วล่ะบัดนี้ เฮ้ยจังซั่นแล้ว
เออ เอาก็ว่าตาบอดก็เห็นเงิน
อืม เฮ้ยเรื่องเงินนี่มันบ่บอดดอก ว่าได้ง่ายบ่ดอก จ้าจ้าจ้า จังซั่นแล้วเอามาอีกคั่นนะ
โอ้ยเออ
ที่ เจอกันเข้าอ่ะเออ
จ้างานกาชาดสารคามเจอกันนะคะ
อันเพิ่นใจบุญสุนท่านเพิ่นเอาเงิน
ไปทำแม่มื่นเนี่ยตาน่ะนะ
โอ้
หาสิได้เหรอ
มันย่านผัวบ่ได้เว้ย
จังสี่แล้ว
เอาเราก็เป็น
ได้บ่เนาะบานนี่
โอ้ยเด้บ่นอคือปืนออกปืนออกแค่นอวันนี้ คันแม่นข่อยใจออกคักๆเด้กันปืนออกวัน
อีแหลมอีแหลม เดี๋ยวพ่อกันกับอีแหลมบ่ต้องห่วงอืม
เออ
โอ้ยเอาจังซี่เอาจังซี่
เออเอาเดี๋ยว
จังสั้นแล้ว
มา
มาแล้วมาแล้ว
มายัง มันบนบทเจ้า
มา โอ้
หากินแม่เว้ย
ยายแหลม บทนี่บ่มีเจ้า
เพิ่นเดินหาข่อย
โอ้ยคือเป็นจังสันว่าหมอลำขนาดนี้
โอ้ย เออ เออ
จ้า
เออ
จ้า นี่ตีมาไกลๆก็ได้ ยี่สิบบาทนี่ล่ะตี
เออ
โอ้
เนี่ย เอา
เอาเปรียบกันโพด
ได้เงินแล้วย่างหนีกุนกุนมันเป็นสิ่งที่บ่ดีดิเนี่ย
แม่นโดยเฉพาะยายแหลมน่ะเกลือที่สุด
มันต้องอวยพรเนี่ยเพิ่นนี่แหม
ฮะนี่ยังก็
แม่น
อวยพร
โอ้แถมพรแถมพร
เออแถมเพิ่มเนี่ยเพิ่นเนาะ
เออแถมพรเนี่ยเพิ่นเพิ่นให้เงิน
เออผู้ใดล่ะสิเป็นผู้ว่าบานนี่
เออเอออันอันนี้ละสิแถมเพิ่มเนี่ยเพิ่น
ไงล่ะ
ทั้งทั้งนี้ล่ะค่ะ
ทางนี้โอ้
โอ้ค่ะว่าน้ำมันหลง
ทั้งนี้มันไผหึ
ทั้งนี้ก็คือข่อยนี่ล่ะ
<laughs> เออเออ
เอ้ยหีฟังแน่สิไอพรเนี่ย
เออ
อ่ะอุ้ยขนาดมีปากเดียวยังบอกว่าเศร้าโซมีหกปากเฮ็ดจังได
ปาดเถอะ เออ
เออสิให้พรเพิ่นก่อน
เออ
อ้าฮะอ้าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าฝุ่นกำลังสิมาอีก
ฮะ เออโอ
ปล่อย้ไป
ย
โอ้ย
โอ้ย
ได้กูบ่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย จังสี่ล่ะคนเฮายามมันดวงขึ้นเฮ็ดหยังมันก็คือดอก นะ โอ้ยเจ้าจะกันเล่าหลายให้เราเข้ามาเนี่ย เออ
นั่งก่อนกูคือสิ
มาโดดอีแม่มาโดดจ้าถูก
มา
โอ้ยได้บ่น้อบัดนี้น้อ
ไอ้
อีแม่จับจับนะได้อีหลีล่ะ
กูว่าสิลอยอยู่กูก็ได้ว่าได้ลอย
เสียใจข่อยฮู้นิสัยเจ้าอยู่ข่อยบ่ให้เจ้าลอยดอก
เออ
จ้า
เออ
อ่ะเด็กๆนั่งลงเด็กๆนั่งลง
เอาอวยพรอวยพรมาเดี๋ยว
เอออวยพรนะ
อ่ะฟังอวยพรฟังอวยพร
เฮินบัดนี้ นะ
เสียงดี
บัดใดบัดใด
บัดนี้ล่ะ
เอา
โอ้ย
เอามาฟอไว้ เออเจ้ามาโมทนา น้อมพวกพี่น้องมาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย ร้อยสี่สิบบาท
สาธุ
เออร้อยสี่สิบ
มึงอย่าเบิ่งเงินเบิ่งเงินบ่ทันเนาะข่อย
เออเออ
โอ้นี่เรียกห้าสิบบาทนึงข่อยเริ่มเห็น
โอ้ยเออนี่นี่เป็นร้อยห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบ
โอ้มันเหียมันเหียโอ้ยเป็นเงินร้อยห้าสิบบาท
เออเออ
เบิ่งอีกปัญหามันมีอีก
เฮ้ยว้าย มันมีหรอกด่าโอ้ยเนาะ
โอ้ยบ่ได้ขาดดีเดียตัวเจ้าได้ป้อนมือ
มาเด้อขวัญเด้ย
โอ้ย มันบ่มันแนวเอิ้นขวาน
ที่
โอ้ย
เออฉันก็บ่ได้สาดสิได้ว่าเทียมพร
อืม
ยามเจ้านอนก็ขอให้เจ้านอนหลับเด้อยามแม่เด้อ
อืม
ยามนอนตื่นก็ขอให้เจ้านอนตื่นคันอยากได้เงินแสนเงินหมื่นให้ไปขายหน้าเอา
ว่าก็บ่เป็น
โอ้ย
ก็เป็นกันนี่ล่ะเนาะ
เหมาะสมกับเงินเขาเจ้าให้ร้อยสี่สิบห้าสิบเอามากูสิเป็นผู้ว่า
เจ้าเจ้าว่าเป็นอยู่บ่ยาย
เบียงสิว่าบ่เป็น
ลองลองว่าบังกอนคันมันมวนเพิ่นเสียวมาให้อยู่เพิ่นมา
แม่น
จังไหนจังว่าจังสั่นขันอยาก ได้เงินแสนเงินหมื่นให้ไปขายหน้าเอาว่านี่ไหม
ว่าจังไหนล่ะ
ขั้นเจ้าท่านไปแล้วความเจ็บกะยาได้ความไข่ให้ลังโฮมสะตัว
นั่น นั่น
สัวศาสตร์แท้
นั่น
ห่วย
นี่ล่ะมันไปของเงินว่าได้อยู่นั่นนะ
มาเว้าเป็นตาพระดีใจเทน้อความไข่ลังโฮมบ่นะ
เอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ถามมังกรมาเนี่ย
ไหนล่ะ อืม
พระแม่ข่อยนั่นน่ะ
อันยาย
อืม
เจ้ามาแต่ไส
เฮ้ยมาแต่เฮือนพุ่นแล้ว
เอามันก็แม่นอยู่คนเฮามันก็มาแต่เฮือนน่ะเฮือนอยู่ไส
เฮ้ยเฮือนก็อยู่บ้านพุ่นแล้ว
เอา บ้านอยู่ไสอยู่เนี่ย
เอา เฮ้ยกูสิเอาใส่รถมานำติเฮ้ย
โอ้
บ้านบักไงบักเขอมันสิใส่มาได้ติ
โอ้ยบ่เข้าใจความถามนี่เดี๋ยวนี้ บ้านเจ้าวนซื้อว่าบ้านอีหยังเจ้ามาจากบ้านใดตำบลใดอำเภอใดสะเด
โอ้คุณมาตาทางเสียงยื่นซืนซ่อมพุ่นละไกลอยู่
อืม ยังยื่นชินชม
อือ
จังหวัดมหาสารคาม
พุ่นแล้ว
มาทางเดียวกันกับพี่น้องสารคามวัง
โอ้
อืม
หัน
อืม
ว่ามาคนละคันข่อยขี่เครื่องมา
โอ้คือเครื่องบินมา
ป้าด
เครื่องอีตุกตุก
โอ้ยมาหยังล่ะยาย
เฮ้ยมาหาเงิน
โอ้หาเงินแบบไหนเนี่ย
เฮ้ยขอเงินน่ะนะมึงหูจักติ
โอ้ขอท่าน
ดูถูก คนรุ่นนี้เขาบ่ขอท่านดอกขอเงินตัว
เอา ตามหลักธรรมดาของเงินมันต้องมีแนวแลกเปลี่ยน
อืม
เฮ้ย
เจ้าล่ำเจ้าร้องเป็นบ่
เฮ้ยจักเป็นบ่เป็นหรอกเขาบ่ได้ร้องตายจักเทื่อดอก
ล่ำเป็นบ่
โอ้ยล่ำอยู่บ่คอสอข้าวเดียวเท่าแล้วเต็มโจกพุ่น
ในเงินเต็มโจก
ก้อนหิน
โอ้ย
วันนี้ยินแต่เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กขอยกระทืนเดี๋ยวอยู่ว่าสันจะว่าข้อแหบข้อแหง
ก้อนหิน
บัดจับเบิ้งว่าสันมีแต่ก้อนหินหน่อยต้อย
ยังสั่นก็มาคุยมาบอกให้พี่น้องเพิ่นฟัง
ไม่ได้คุยแล้วล่ำขึ้นนี่คนแตกวุ่นวุ่นพุ่น
แตกมาฟัง
แตกขึ้นรถ
ไปล่ำอยู่ใสคือแตกขึ้นรถ
อยู่บอกขอสอ
เตี้ย
แต่เราผัวกู
เออ อันเจ้าล่ำเป็นบ่สันพูดน้อยๆนั่น
ไม่
ล่ำอยู่บกส
โอ้เจ้าถามคอยเตี้ยโอ้เขาไม่อยากคุยจะเถอะ
เออ เป็นไง
เออ
เมื่อวานคอยล่ำอยู่บอกขอสอไหมโอ้ยล่ำขึ้นรถบัสเต้นโดงโดงมา
พ่น
มันมันมวนเจ้าล่ำ
มันตกหลุม
โอ้ได้กันทั้งแม่ทั้งลูกเนาะนี่เนาะ
อืม
เอาสิเด้อยายเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผัวเราตาบอดบ่นั่น
เออ
ผัวตาบอดตัวนี้เนาะ
เอาบ่แต่ผัวบอดเด้อเมียก็บอดขอยลืมบังคัก <laughs> เมียก็ตาบอด
ไม่ ไม่ ไม่มันบอดตาตาตัวเดียวเนี่ยอันอื่นมันมาบอดตัว แต่ซ้ำนี่กูหันแก่น้ำมาท่านผู้ตัวเดียว
นั่น
สิว่าของเล่นติเนี่ยจังสี่แล้วเสือกับว่าใส่ หากินหัวมึงเอ้ย อากาศแห้งเย็น เป็นโรคกระเพาะตายเนี่ยกับใคร
เสือบ่ใส่หันมันบ่แม่นโรคกระเพาะยาย มันสิเป็นโรคปอด
ตั้งแต่อีพ่อเพิ่นก็ยังเอิ้นขึ้นมาอยู่ว่าโรค
ไม่
ปอดโรคปอด
ปอด เฮ้ยจะมันปึกแม่นหนา
ไม่ ปอดกับกระเพาะกันอยู่ในทางน้ำกันเลยยังมาเสียง
เจ้าเถียงก็กอกเจ้าจักว่าเป็นไผนั่น
ไหนล่ะ
เนี่ยหัวหน้าแม่นกน้อย
โอ้เจ้าข่อยบ่
เฮ้ยอีน้องน้อยอ่ะ
อีจังไหนเลยมีมารยาทได้ไหมห่วย
เอ้ามันเกิดรุ่นกูสิเอ็นมันแม่พุ่นที
มันบ่แม่นจักสารแต่ผู้ข่อยอยู่นี่บ่ทุกคนเอิ้นน้องแม่เบิด
เฮ้ย
ห่วย
ก็ซื้อซื้อๆก็ได้ดอกบ่ต้องเอิ้นอี
อืม
จักแล้วได้ยินซื้อตาข่อยไงเป็นสาวหุ่นไหม
ปาดเป็นสาวซ่ากันตัวสะเนาะ
นั่น อัน
จากซ่าว่าซ่าแล้วข่อยก็ซ่าผัวข่อยพี่แล้ว
น่ะ
อันเด้อให้ถามแน่เจ้าหูจักแม่นกน้อยดีหลายว่าว่าตะเถาะ
หูจักโพด
อันเพลงแม่นกน้อยเจ้าหูจักบ่
หูจักไปร้องอยู่บ่ขอสอของนั่นก็เอาแต่เพลงนกน้อยกูเลยฟ้อนนี่ล่ะ
ปาดติโท
เอาจัง เอาจังสิแม่นก
ต้องมักอีหลีได้จังจื้อเพลงได้
เออมันมันเอาจังสิคันเราฟังเสยเด้อคันเจ้าไล่ซื้อเพลงแม่นกน้อยได้ครบหาเพลงเก่าหยังเก่าหยัง เก่าหยังเนี่ย
เฮ้ยหน้าผากมันสิอยู่ลุมมันนั่นติ
โอ้ย ก็หูจักอยู่ดอกเจ้าว่านาสิเก่า
เฮ้ยมันขั้นสิให้กูถูเอาติ มันสิ
คัดกับเก่ามาเงินก็สิบ่ได้บ่เนี่ย
เฮ้ยขั้นหน้าผากสิไปเกาสนน้องมันสิเศร้าติ
โอ้ยเด้อ เอาสิเอา
เอาไหน
คันเจ้าหูจักเพลงแม่นกน้อยครบหาเพลงคอยจะให้เงินไล่ซื้อเพลงครบหาเพลงให้เงินเลย
อีหลี อีหลีบ่
ไปไหนแม่
เอาอีหลีแหละเนาะ
เอามาเงินน่ะ
นั่น
เอาให้ว่าซะก่อนแน่
ห่วยเอามาสักก่อนแม่
เป็นหยัง
บ่เสียไว้ใจวะ
โอ้ยข่อยแฮงบ่เชื่อใจเจ้าตัวเจ้าไล่มาซะก่อนติล่ะ
เอาคนครบหาเพลงคอยจะเป็นผู้ให้ก็ได้ เอาหนึ่ง
นี่ ภาพถ่ายวิญญาณรัก
อืมถือสอง
ดำชีลี
สาม
ค่อยลากจากเสียงพิน
สี่
บ้าไก่ตี
ห้า
แม่นความเล่า
คนลำไง
โอ้ย
โอ้ยมันโมแมน มันอีหยังกับว่าว่าเถอะ
อืม
เอ๊ะมานี่
นั่น นั่น สมน้ำหน้าตัว
สิได้เงินแล้วก็ว่าได้
อืม
ว่าอีหยังก็อยากอายลูกไผ่หน้าเวทีนั่นนะ
โอ้ย โอ้ย